สวัสดีค่ะทุกคน New Lifestyle ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ สาม ย่านมิตรทาวน์ค่ะ แต่ว่าติ๊ดไม่ได้พาทุกคนมารีวิวโครงการ Mix Use แต่อย่างใดนะคะ วันนี้เนี่ยติ๊ดพาทุกคนมา Workshop กันค่ะ เป็นการ Workshop การปั้นเซรามิกค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเคย Workshop กันไปแล้วนะคะ ในคลิปลง ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยกดตัว i ไปดูได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้เนี่ยจะรุ่งหรือจะร่วงเนี่ยตามไปดูกันได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในร้านแล้วนะคะ และวันนี้เนี่ยเรามีคุณครูมาคอยแนะนำขั้นตอนการทำให้เราค่ะ ก็คือคุณครูพี่เฟิร์นนั่นเอง
อา สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่เฟิร์นช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าการปั้นเซรามิกเนี่ยคือมันมันมันดียังไงคะมัน
ค่ะ อือฮึ ตัวงานเซรามิกเลยนะคะงานเซรามิกก็คืองานปั้นดินนี่แหละแต่ว่าอ่ามันจะมีการในเรื่องของน้ำเคลือบด้วยในเรื่องของการเผาที่ทำให้ตัวดินมันเปลี่ยนจากรูปทรงมันเปลี่ยนอ่าคุณสมบัติของมันนะคะจากดินเหลวๆกลายเป็นตัวงานที่แข็งแกร่งแล้วก็สามารถเป็นภาชนะเป็นของตกแต่งบ้านหรือว่าเป็นงานศิลปะได้อะค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ อ่า อืมแล้วอุปกรณ์ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ในวันนี้หลักๆเลยก็จะมีตัวดินของเรานะคะ อันนี้จะเรียกว่าดิน
ค่ะ
stoneware เป็นดินแบบเฉพาะสำหรับการทำเซรามิกเลย
อ่า ค่ะ
เนื้อเขาจะมีการกรองพวกกรวดพวกทรายอย่างเงี้ยค่ะออกไปมันจะทำให้ตัวดินเขาเนียนแล้วก็เหมาะกับการปั้นมากขึ้นใช่
อืม แล้วก็
แล้วก็จะมีส่วนของน้ำสลิป
น้ำสลิป
อ่าตัวนี้ช่วยในการติดตัวงานเพื่อให้มีคุณสมบัติเป็นกาวแล้วก็มีการใช้น้ำแล้วก็พวกอุปกรณ์ในการปั้นค่ะ
ค่ะ น้ำ <chuckles> ต่างๆ
อ่า
โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้ทางร้านเนี่ยมีเอี๊ยมให้เราด้วย
ใช
กันเปื้อนค่ะขออนุญาตใส่ก่อนนะคะ
่ ป้องกันไว้ก่อน
งั้นต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกต้องทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเราต้องนวดดินก่อนค่ะอาเริ่มต้นจากการ
นวด
กดตัวดินที่ได้มา
โอเคติต้องต้องยืนต้อง
ต้องยืนนิดหนึ่ง
ต้องใช้แรงใช่ไหมคะ
ลงน้ำหนักได้เลยใช่ค่ะปั้นมืออะค่ะมันจะมีข้อควรระวังในการปั้นอยู่เพราะว่าเวลาที่เราเผามันอาจจะเกิดรอยร้าวได้ข้อควรระวังหลักๆเลยมันก็จะมีเรื่องความหนา
ค่ะ อ่า
งานจะต้องหนาไม่เกินหนึ่งเซนสักประมาณเจ็ดถึงแปดมิลกำลังดีเหมือนตัวจานอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนาเกินไปมันจะทำให้ร้าวได้แล้วก็ฟองอากาศก็เป็นส่วนที่ทำให้งานร้าวเหมือนกัน
ค่ะ ยากแอบยาก <laughs> แอบมีรายละเอียดเนาะ
<chuckles> มีรายละเอียด มี detail นิดนึง แล้วก็ต้องคอยระวังตอนที่เราใช้น้ำในการเช็ดรูปงานนะคะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆแบบค่อยๆเติมน้ำลงไปแบบไม่เติมน้ำเยอะเกินไป
ค่ะ
เพราะถ้าใช้น้ำเยอะความชื้นในดินของตัวงานมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
ส่วนที่มันแห้งไวกว่าค่ะ มันจะไปดูดน้ำส่วนที่ที่ยังชื้นอยู่ แล้วมันจะทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างระหว่างส่วนนั้น
อา อืม
อ่า แล้วทีนี้เราจะใช้แบบปลายนิ้วในการแบบเก็บผิว
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ตัวงานเซรามิกอะค่ะ ตอนที่ปั้นมันจะอย่างเงี้ย เวลาไปเผาแล้วมันจะหดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ชิ้นงานใหญ่ๆ เราอาจจะเผื่อขนาดไว้นิดนึงประมาณนี้ได้แล้วเพราะว่าใช่ค่ะ
ได้แล้วเหรอคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีดอีกทีหนึ่ง รีดให้เป็นแผ่นแบนๆ
โอเคไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอเค แล้วเราก็กดลงไปเลย
โอ้ต้องใช้แรง
ขอแบนๆหน่อย แต่ให้ความหนาแบบสม่ำเสมอกันทั้งทั้งชิ้นนะคะ
โอ้โห
ถ้ามันมีฟองอากาศนะคะ มันจะขึ้นมาตอนช่วงนี้เลยแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น
ว้าว
อืม
เดี๋ยวก็เห็น
โอ๊ย
<laughs>
เอาหน้าฮาวายเอียนครับ
ไม่มีมีแต่หน้ากล้วยช็อกโกแลต
ไม่ใช่รถ
รอยแตกของดินใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เราจะใช้ฟองน้ำ จุ่มน้ำ บิดให้หมาดเลย
เราจะใช้ฟองน้ำค่ะ
แล้วก็เช็ดเก็บนิดนึง ตัวรอยแตกอะค่ะ อ่า เนี่ยเขาจะหายไปเลย
อ่า
อืม ทีนี้เราอยากได้ไซส์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันหดลงไปนิดนึง ใช้ตัวนี้เป็นตัวไกด์ในการตัดได้เลย
ว้าว
อ่า
ได้อยู่เด้อเฮ้ยดูดีอ่ะ
ทีนี้เราจะมาดัดแบบให้มันเป็น curve โค้งๆเป็นจานขึ้นมาใช่ไหมคะ เราจะใช้ตัวสันนิ้วโป้งด้านล่างตรงนี้ อ่า ในการแบบนี้นะ สี่นิ้วที่เหลือหยิบขึ้นมาประคองดิน
ค่ะ
แล้วก็จับบิด ต่อไปนะคะ ตัวงานที่เราปั้นเสร็จแล้วเราจะปล่อยให้เขาเซตตัวนิดนึงโดยการตากด้วยพัดลม
ค่ะ
ประมาณไม่ถึง ห้า นาที
อ๋อ เร็วมาก
วิธีเช็คก็คือใช้นิ้วแตะนี่ถ้านิ้วแตะแล้วมันยังชื้นๆเป็นรอยนิ้วมือก็คือมันยังชื้นเกินไปอยู่แต่ว่าถ้าแตะลงไปแล้วไม่เป็นรอยนิ้วมือแล้วแสดงว่าดินเซ็ตตัวประมาณนี้แล้วค่ะ
อืม โอเคค่ะ เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจานที่ติ๊ดปั้นมา แล้วก็มีพี่เฟิร์นเป็นคุณครูคอยไกด์ให้นะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเวิร์กช็อปยังไงเนี่ย การเวิร์กช็อปปั้นเซรามิกเนี่ย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลย ฝึกสมาธิ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะไปไหนก็มาที่ Aromdee Artstudio ได้เลย
ค่ะสำหรับ Aromdee Artstudio เองนะคะ เรามีด้วยกัน
ค่ะ
สอง สาขา
ค่ะ
มีที่ปุณวิถีสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่สามย่านมิตรทาวน์ในส่วนของ Medium and More อ่าสะดวกที่ไหนก็ที่นั่นได้เลย โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วค่าเรียนค่าคอร์สอะไร
ค่าคอร์สใช่ไหมคะอ่าหลักๆเลยจะมีแบบเป็นชิ้นกับแบบเป็นวันค่ะ
ค่ะ
ตัวเป็นชิ้นจะชิ้นละเก้าร้อยอืมใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ส่วนตัวอ่าเต็มวันใช่ไหมคะจะราคา
แบบนี้
สองพันห้าร้อย ค่ะ ตัวเต็มวันจะเป็นคอร์สที่ไม่จำกัดจำนวนชิ้นในการปั้นอ่าปั้นบุฟเฟ่ได้เลย
อ๋ อ บุฟเฟ่ได้เลยนะคะทุกคนทั้งวันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช้เวลา หก ชั่วโมง สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าโมงเย็น
ได้ข่าวว่ามีคนเคยทำสถิติไว้ สิบ ชิ้น
ใช่ค่ะ เป็นกระถางต้นไม้อา
เยอะมาก
<chuckles>
ก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะต้องเอาไปเผา
ใช่ค่ะ จะไปเผาเคลือบก่อนใช่
แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกินสี่อาทิตย์เนาะ
ไม่เกิน สี่ อาทิตย์ก็จะได้ตัวงานที่เผาเคลือบสำเร็จ ตัวงานอ่าที่สำเร็จแล้วอะค่ะ ก็สามารถใส่อาหารได้ตามปกติเลย เข้าไมโครเวฟได้ เข้าเตาอบได้
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวติ๊จะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบการเวิร์กช็อปครั้งนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ CondoNewb ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ